รายการ2ตวาไรตี้ทริปภูเก็ต sandbox นะครับ เปิดมาพร้อมกับของกิน เทปนี้มีแต่กินกินอย่างเดียวเลยละครับ2ตพามาทานของทอดนะครับ และปอเปี๊ยะสด ตามไปดูความน่ากินของอาหารภูเก็ตกันครับ
ต่อต้อยอีกไม่กี่นาทีก็ได้เวลานี้แล้วนะไอเนี่ย ปอเปี๊ยะ
เป็นเนี้ยไหน
ที่เราบอกเราจะมาถ่ายปอเปี๊ยะ
โอ้อีกตั้ง20 นาทีค่ะ
อืม มะม่วงลำนะมะม่วงลำเต๊ะเลย
อร่อยมากน้ำจิ้ม
อืม
จิ้มแซ่บ
คุณป้าเขาบอกน้ำจิ้มคุณป้าอร่อยมาก
ค่ะ อร่อยเลิศค่ะ
อร่อยเลย
เนี่ยขายนอกก็มี20 บาทไหม
คุณป้าทำมากี่ปีแล้วอะ
คะ
ทำมากี่ปีขายมากี่ปีแล้ว
ใหม่แล้วต้องไปทอดใหม่
ขายมากี่ปีประมาณ20 กว่าปี
20 กว่าปีแล้วใช่ไหมฮะอืม
ค่ะ มาจากที่ไหนคะคุณ
มาจากกรุงเทพครับ
อ๋อถึงว่าหล่อสวยจัง
ขอบคุณครับ
ค่ะ เออแต่งตัวสวยๆสวยๆแบบนี้คนภูเก็ตไม่มีนะ
<laughs> คุณต้อย คุณป้าเขาบอกว่ามาจากไหนกันบอกมาจากกรุงเทพบอกไม่น่าหล่อสวยคนภูเก็ตไม่มีหล่อสวยแบบนี้
ภูเก็ตเขาแต่งตัวธรรมดา
อื ม
คนสวยเขาก็ไม่ออก
ใช่ไหม
ป้าเพิ่งเปิดขายได้เมื่อไหร่
ป้าจะออกมาก่อน9 โมงค่ะ
และตอนที่มีโควิดเยอะๆอะได้ขายไหม
มีโควิดขายตลอดนะคะ
อื
ค่ะ
มไม่เพราะร้านป้าก็อยู่ที่โล่งอ่ะ
เออว่าอยู่ที่โลก
ค่ะ
ใช่เปิดได้
ดวงดีหน่อยป้าไม่มีปัญหากับใครเลย
อืม
ไม่ติดโควิดแล้วก็ไม่สั่งปิด
อืม
ตรงนี้ ดีค่ะดวงดีค่ะ
อืม อย่างนี้คุณป้าก็สามเข็มแล้วสิ
นะ
ฉีดวัคซีนสามเข็มหรือยัง
ครับแล้วค่ะครบแล้วค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านผู้ชมภูเก็ตเนี่ยก็ฉีดวัคซีนสามเข็มแล้วนะครับ
ถ้าเราจะกินตอนเย็นเราค่อยไปทอดอย่างนี้เหรอ ทอดซ้ำอีกทีก็ได้ ทำไมเราไม่ชิมตอนนี้อะว่าอร่อยก็เดี๋ยว
ได้ก็เดี๋ยวพี่หน่องชิมกัน
มีคนเห็น ที่อยู่ข้างนอก
ใช่ใช่ เขาเป็นตลาดเล็กๆแต่เขาดูสะอาดสะอ้านนะ นะแต่ละคนก็ดูสะอาดสะอ้าน
นั่งข้างใน
ใช่ไม่ใช่หมายถึงเขาดูสะอาดสะอ้านด้วยของเขาแต่ละอย่าง อืม ค่ะ มา
ไม่เอาค่ะไม่ต้องเอาไป ไม่เอาแล้ว ไม่เอา
ก็ต่อต้อยกับป้าหน่องชิมคนละอัน มาป้าหน่องซ่อมเฮ้ย ไม้จิ้ม
ให้พี่หน่องกิน
อืม
ด้วยความร้อนจะจัดกินไหม
เออต่อต้อยกินของร้อนไม่ได้
ค่อยนี่มีหนังทอดเค็ม
โอ้ยเยอะมากเลยเนาะ120
ถ่ายรูปด้วย
ไม่แพงด้วยนะ120ดูสิ เยอะมาก
เยอะเลย ในน้ำจิ้มอ่ะ
ถ้าผมแนะนำให้กินไส้กับเกี้ยนก่อนตอนนี้
ไส้อะไรนะไส้
มันจะกรอบ ไส้หมูจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เกี้ยนอันนี้อร่อย
อืม
เกี้ยง
อืม
เป็นหมูบด
คืออะไร
หมูบด
หมูบด
ขอฟอเต้าหู้ใช่ครับ
น่าจะกรอบอ่ะ ใช่ไหม
อร่อยใช่ไหมเออ
ตอนนี้จะกรอบมาก
อาตาต้อยลองจิ้มสิ ขอไม่จิ้มอีกอันหนึ่งลองดู
พี่หนาวจิ้มไอ้นี่หนูหน่อยใช่ใช่ใช่
อันนี้น้ำจิ้ม
อ๋อน้ำจิ้ม
ครับ
พ่อค้าเดี๋ยวจะเพิ่งห่อนะเดี๋ยวขอถ่ายรูปหน่อย
ได้
อาตาต้อยลองดู ตาต้อยบอกทนไม่ไหวเห็นป้าหน่องลองกรอบกรอบ
อร่อย
ยังไง
ได้เขากรอบ
แล้วน้ำจิ้มก็เป็นไง
หวานหวานเข้ากัน
ใช่ไหมเออโอเค
อร่อย
แนะนำให้มานะอยู่ตลาดฉำฉาชื่อ
โลบาจีกุ้ย
โลบะที่กุย โลบะที่กุยนะครับ อืม
ไปค่ะ ไปร้านปอเปี๊ยะ
นี่ไงร้านปอเปี๊ยะ ใช่ โอเค อืม ใช่น่ากินหนูบอกแล้วไง
เอาก็100กี่อันอ่ะ
ชิ้นละ15 บาท
5 บาท
ใช่
แล้วในละ100 บาทกี่อัน
100 บาท เจ็ดเจ็ดอันเจ็ดอัน เจ็ดอัน105 บาทต้องเพิ่มอีก5 บาท
5 บาทไม่ลดเลยเหรอ
เขาขายดีขนาดนี้ก็ไม่ลดหรอก คนนี้เขาเรียก
ลดเดี๋ยวเราลดกันหมดเลย ลดเดี๋ยวต้องลดกันหมดเดี๋ยว
ว่า ปอเปี๊ยะฮกเกี้ยนใช่ไหมฮะอืม
ครับผม ลุยเดี๋ยวที่โต๊ะก็น้องทั้งสองอันด้วยนะ ก็น้องเด็กอยู่ตรงนี้
คุณน้าทำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับประมาณ100 ปีแล้วครับ
100 ปีแล้วนะพี่ต้อย
สามรุ่นแล้วครับ
สามรุ่นแล้วนะเออ
อันนี้พ่อ
น่ากินอ่ะพี่ต้อย
นี่พ่อ
อ๋อ
อากงรุ่นแรก
อากงรุ่นแรกแล้วรุ่นคุณพ่อแล้วก็มาคุณน้าใช่ไหมฮะ
ครับผม
ขายดีเปิด11 โมงนะ
ครับผม
อยู่ตลาดฉำฉา
พอเรา
เนี่ยน่ากินเห็นไหมหนูบอกแล้วเออ
แล้วเดี๋ยวเราเอา กี่อัน7 อัน
อันนี้ละห่อไป
7 อันค่ะ
อันนี้ห่อไปครับผม
ห่อไปค่ะ
พอครับ
นะครับไปแป๊บเดียวครับ
อย่างนี้เอากลับกรุงเทพจะเละไหมฮะ
อ๋อขอบคุณอันนี้พากลับกรุงเทพเหรอ
ไม่ใช่วันนี้ยังไม่กลับแต่หมายถึงวันหลังฮะ
อ๋อครับผมถ้าจากกรุงเทพบอกพ่อผมไม่ใส่ถุงออกไปใส่ถุงออกไปเดี๋ยวมันจะพาเสีย
อ๋อถ้าเอากลับกรุงเทพก็บอกถุงงอกไม่ต้องใส่ไป เพราะมันจะได้ไม่เละ
เดี๋ยวไม่รู้ตีเท่าไหร่เดี๋ยว <laughs> ครับผมใช่ผม
อ๋อมันลวกแล้วไง
ใช่
ส่งออกผมตั้งแต่เช้าเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่
อืม
เดี๋ยว ไปถึงเดี๋ยวทุ่มสองทุ่มเสีย
อ่าเอาได้เสียใช่ น่ากินนะพี่ต้อยเนอะเขาก็มีถั่วใช่ไหมฮะคุณนะ
ลองไหมไม่ใช่ไอ้นี่ก็เต้าหู้บดครับ
อ๋อเต้าหู้บด
อันนี้มันแก้ว
มันแก้ว
หมูแดงแล้วก็อันนี้สามอย่างครับหมูมีกรอบหอมเจียวแล้วก็แคบหมู
อืมเห็นไหมเขาบอกอยู่แล้วน่ากิน
อันนี้ อันนี้
นี่แล้วก็หมูแดงนะครับ นะ แล้วเป็นเครื่องเขาเป็นเครื่องที่เรากินได้หมดทุกอย่าง
นี่จะหันไปดูหมูชิ้นก็ของโบราณ
อืม ใช่ นี่ไงนี่ก็มี หุ้นไง
หมูปลาจาง
ป้าชา
ใช่
น่ามาเนาะตลาดนี้ของน่ากินหมดเลย
มีไทยค่ะผัดด้วยหัวกะทิค่ะ
อืมครับ ฉันชอบแบบพี่จ้อยเพราะดูสะอาดสะอ้านด้วย หมี่หุ้นป้าชานะครับ อยู่ติดกัน กับร้านปอเปี๊ยะสด
แนะนำเขาด้วย
ดูสิ
แนะนำเขาด้วย
พอเปิดปุ๊บคนตึมเลยมั้ย
เขาไปจ่ายเขา
กินทั้งหมดเลย
ใครรู้รับตังค์
เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะไปไหน
ต่อให้เขาบอกของเรา7 อัน
เดี๋ยวนะเขามาจากประเทศนะก่อนน้อง
เสร็จจากนี้ไปไหนต่อกัน ไปทานอาหารกลางวันนะ
ทานอาหาร
โอเค บอกท่านผู้ชมหน่อยสิต่อต้อยไม่พูดเลยต่อต้อยเจอของตะลึงเลยค่ะ ไม่มา
ไม่ใช่บอกว่าแต่ละที่เนี่ย
อืม
คนเยอะ
ไม่แล้วฉันชอบตรงไหนรู้ไหมสะอาด ร้านแต่ละร้านดูสะอาดมาก
หยุดวันอังคารนะทำไมเราไม่ลองไปนั่งชิมตรงนั้นนะ
ใช่ อืม
เขาหยุดวันอังคารไม่เอาตรงนี้ถ้าจะไม่ชิมแล้วก็ถ่ายยืนชิมมันตรงข้างหน้า
นี่ครับ คุณน้าครับ7 อัน ครับ
ปอเปี๊ยะสดน่าทานน่าทานนะครับ มาภูเก็ตต้องแวะชิมกันนะครับท่านผู้ชม ต่อจากนี้นะครับจะไปหาทานน้ำสดชื่นสดชื่นกันต่อครับ
ตลาด
เอ้ยตลาดเช้าฉานะคะเราก็แวะมาที่ร้าน
อ่าจ้ะ กาแฟ
กาแฟนะคะ
ชื่ออีทคูณ 10
Eat Plus 10
เอออีทพาเทน
นะคะ
ไป ร้านสวยนะ เป็นตึกขาวๆนะครับ
นั่งแบบไหน
อ่า
นั่งตรงไหนก็ได้ นั่งตรงนี้ไหมโล่งๆแสดงว่าขายอาหารด้วย
อ่า
นั่งตรงนี้
อืมได้
สบายดี
ร้านเขาสวยอ่ะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงสวนดีกว่าเออ
ร้านคาเฟ่แห่งนี้นะครับมีชื่อว่า Eat X10 นะครับ Cafe Bar and Restaurant นะครับ ร้านคาเฟ่เรียบหรูบรรยากาศดี มีมุมถ่ายภาพเยอะมากๆนะครับ จะมากลางวันหรือช่วงค่ำนะครับ ก็สวยเหมือนกันแนะนำให้ตามมาลองกันครับ
ช็อกโกแลตมิ้นท์ช็อกโก้มิ้นท์
อันนี้สตรอเบอรี่อะไรอ่ะ
อันนี้จะเป็นราสเบอร์รี่สมูทตี้ค่ะลูกค้า
ไม่ชอบเลยงง
ใช่มันจะเปรี้ยวนะพี่หน่องพี่หน่องกินนะ
เราไปปั่นไงพี่น้อง
อืม
สตรอเบอรี่โซดามีไห
มีค่ะ
มีสตรอเบอรี่โซดา
สตรอเบอรี่โซดา
แล้วก็เอาอะไรจ๊ะ
เอา อันนี้
อันนี้จะเป็น dirty ค่ะลูกค้า
Dirty คือเข้มข้น
จะเป็นกาแฟ
แห้ง
หิว
สกัดเย็นค่ะแต่ว่าอันตัวนี้ลูกค้าต้องรอประมาณ15 นาทีนะคะ
ๆอ๋อ
อ๋อ watermelon mango
เออ แต่เป็นรสจะ
mixed berry
เย็นใช่ไหมไม่ร้อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันจะเป็นเหมือน
เอาไหมพี่ต้อยฉันลองกินดูไหม
เออเออให้กิน
เออเอา dirty coffee ที่หนึ่ง
แล้วก็ขอสตรอจริงๆอยากกินนี่เหมือนกันนะช็อกโกแลต
ก็กินไปสิเออ
โกโก้เย็นอ่ะ แต่ว่าไม่อยากให้เอาเข้มข้นอ่ะ
ก็บอกมาสิ
แล้วจะกินทำไมว่ากินช็อกโกแลตไม่เอาเข้ม
อืม
อยากเพิ่มความหวาน อันนี้ก็ได้
อืม
ได้ค่ะ
ไม่หวานนะคะน้อง น้ำแข็งเยอะ
อืม
สตรอเบอรี่ก็ไม่เปรี้ยวนะ
อ่า
ๆ
แล้วเอาป่ะเอา toast ไหมต่อต้อย
เปรี้ยวปกติเปรี้ยวนิดเปรี้ยวนิดหน่อยแต่ไม่เปรี้ยวเลย
เออ French toast
เป็น toast ไม่มีค่ะ
อ่าเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอกมี French
มันจะเป็น honey toast
เออ honey toast ต่อ
เออ honey toast
honey toast
ต้อยพูดผิด honey toast honey toast
ได้ค่ะ
โอเคแค่นี้น้องครับ
ขออนุญาตนะคะ
ไปต่อต้อยไปถ่ายรูปกัน
ร้านนี้เพิ่งเปิดเหรอน้อง
อันนี้เปิดเดือนเมษาค่ะลูกค้า
อ๋อ
ที่ว่าเขาวที่แล้ว มาไม่เจอ
มาไม่เจอ
ค่ะ
8 เดือนที่แล้ว
ค่ะ
ไปถ่ายรูปกัน
น้ำดื่มนะคะที่สั่งมาแล้วจะบอกจริงๆว่าร้าน
อ่าฮะ อืม
Eat Plus 10 เนี่ย
อ่าฮะ
ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรแต่เราเรียกว่า Eat Plus 10
อืม อืม
คือเขาเป็นแบบมีคนมาขอมาจัดแต่งงานที่นี่เพราะว่าข้างในเขากว้างแล้วเขาก็มีแบบซุ้มสีขาวๆทั้งหลายแหล่เหมาะกับที่จะมาจัดงานอีเวนต์งานแต่งงานทั้งหลายแหล่แล้วข้างในก็เป็นร้านขายกาแฟ
อ๋อสวยใช่ อ่าฮะอืม อืมอืม อืม
แล้วก็มีอาหารด้วยนะคะท่านผู้ชมแต่พอดีวันนี้เราขอ
อาหารด้วยใช่
มาดื่มน้ำเครื่องดื่มก่อนนะคะใช่แล้ว
เฉพาะเครื่องดื่ม กับขนมปังนิดๆกรุบกริบกรุบกริบ
ก็เก็บรูปสัก 100รูปเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะโครงตึกเขาสวยไงดูเป็นยุโรปอืม
คงตึกเขาสวยใช่สีขาวนะคะดูสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูโล่งๆกว้างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ
เดี๋ยวขอชิมช็อกโกแลตก่อนนะคะ
โอเค
นี่เธอของเมนูอาหารเข้ามาดูสิเกิดวันหลังไม่มี
เป็นไงคะ
อืม
โอเคใช่ไหมไม่หวานใช่ไหม
อร่อย คือไม่หวานแล้วก็นัว
อ่า อืม
คือใช้ได้เลย
กำลังดี อืม แล้วของป้าหน่องอร่อยไหมคะ
พี่อร่อยไหมคะอร่อยเห็นไหม
อ่าของป้าหน่องกินอะไรคะเมื่อกี้
สตรอเบอรี่ช็อกเบ
กินสตรอเบอรี่โซ
อ๋อสตรอเบอรี่
อรี่
ดา
โซดาดูหุ่นป้าหน่องสิคะเขาเป็นคนผอมนะเขากินสตรอเบอรี่โซดา
อืม
ร้านนี้เหมาะที่มาเช่าพรีเวดดิ้งถ่ายรูปสวย
ใช่ นะคะแล้วก็ทานข้าวมาทานกาแฟเล่นๆนั่งสบายๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งแล้วเขาเพิ่งเปิดเมื่อเดือนเมษายนนี้เองนะคะท่านผู้ชม
อือฮึ อืม เปิดรับโควิดรอบที่สาม
ถ้า <laughs> แล้วก็เลยอาจก็เลยปิดไปแล้วเพิ่งมาเปิดใหม่นะคะ
อ่า อ่าฮะ
ยังไงก็ถ้ามีแบบโอกาส
มีโอกาสมาภูเก็ตแนะนำ
ก็แนะนำนะคะร้านเขากว้างขวางดีค่ะ
ค่ะ East plus East คูณ10อ่ะคำว่าคูณภาษาอังกฤษว่าอะไร คูณ
พาส
plus บวกไม่ใช่เหรอ
พาสบวก
เออ
คูณ
คูณ
คูณเหรอ
เออ หลวงพ่อคูณ แล้วเรามาดูของต่อนะของต่อต่อนานหน่อย15 นาทีเขาบอกเป็น coffee dip
เดี๋ยวจะอันนี้ให้ค่ะแหมภาษาอังกฤษนะคะคือไม่ได้ไปเมืองนอกมา2
อืม
ปีเนี่ย
ใช่ไม่ได้ใช้เลยนะลงหม้อหมด
จำไม่ได้แล้ว ใช่ลงหม้อคืนอาจารย์ไปหมดนะคะท่านผู้ชม
ลงหม้อตามใครรู้ไหมตามแม่นาคไป เนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมร้านก็สวยร่มรื่น นะ มาแล้ว
มาแล้วนะคะ
French toast
French Honey
อ๋อ French honey อืม
French Honey นะคะ
อืม อย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งค่ะให้ตาต้อยพูดก่อนนะตาต้อยพูดค่ะ
ก็ อันนี้เขาก็จะมี
มะม่วง
มะม่วงนะคะ
อ่า เสิร์ฟมานะคะ
เสิร์ฟมานะคะ
อืมอู้ เอากระชู่ออกสิเอากระชู่ออกเอากระชู่ออก เพราะป้าหน่องก็ทานได้ไง
มะม่วงสุกนะคะ
อืม
แล้วก็
แมชเมลโล่
กีวี
เออกีวีสีเขียวตาต้อยชอบ
อันนี้เยลลี่ไม่ใช่มัชเมลโล่น่าจะเป็นเยลลี่เด็กๆกินมัชเมลโล่จะเป็นสีขาวๆที่เขากิน
อื
นะคะเดี๋ยวจะชมเอ้ยแต่เขาย่างมาได้กรอบเกรียมนะคะ
ม นะ แล้วเขาก็มีนี่ด้วยไม่ราดน้ำผึ้งเหรอ
แล้วก็มี ราดสิคะเดี๋ยวก็
อืม
ทีละอย่างสิคะต่อเอาออกมาก่อน
แล้วก็กล้วย
แล้วก็มี banana
อืมกล้วยนี่แบบเสิร์ฟมาเป็นหวีเลยนะเอ้ยเป็นในนายก็เลยเป็นลูก
หวีค่ะเป็นลูกเลย
ลูกเสิร์ฟมาเป็นลูกเลย
ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลองกินนะคะ
อืม
ว่ารสชาติเป็นยังไง
เป็นไงคะ เนื้อแป้งเขาจะไม่กรอบนอกนุ่มในใช่ไหมออกเหนียวป่ะ
ไม่เหนียวกรอบ
กรอบใช่ไหม
แต่ว่าก็เหนียวมีเหนียวนิดๆก็คือแบบว่าขนมปังเขาหนาใช่ป่ะ
อืม อืม
แต่ว่าเพราะว่าทานเนยแต่พอดีไปกินตรงที่เนยน้อยแต่ฝั่งเนี้ยก็จะเนยเยอะ
อ๋อ อืมอืม
แล้วเขาก็ให้มากินกับไอศครีมนะคะก็จะมีไอศครีมเดี๋ยวจะชิมไอศครีมหน่อยว่า
อืม ไอศกรีมวานิลา
รสชาติเป็นยังไง
อืม
นะคะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมถึงจะปลดล็อกถึงจะเป็นภูเก็ต
อืม
sandbox นะคะ
อืมอืม
ทานอะไรเราก็ต้องมีช้อนกลางนะคะท่านผู้ชมเพื่อความปลอดภัยกับ
ใช่ อืม
คนที่เรามาด้วยใช่ค่ะ
ทุกๆคนด้วยอืม
รายการ2ตวาไรตี้เทปนี้นะครับ ลากันไปกับร้าน EX10 นะครับ ร้านคาเฟ่บรรยากาศดีๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ